สวัสดีครับ ผมเอ็มรถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเรามาบุกอู่รถตู้กันบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับที่นี่เนี่ยเป็นอู่ทำสีรถตู้นะครับแล้วก็อย่างรถคันข้างหลังเนี่ยจริงๆแล้วเราเห็นกันมาหลายครั้งแล้วนะจากงานโชว์นะครับอย่างงานปทุมสไตล์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไปบุกอู่นี้กันมาเหมือนกันนะครับเราไปแอบดูรถเครื่องเสียงไปแอบดูสีเข้ามานะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับอู่นี้เนี่ยในเรื่องของสีเอฟเฟคนะครับที่นี่ต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปคุยกับเจ้าของอู่กันนะครับว่าเขามีเทคนิคอะไรบ้างนะครับในการทำสีรถตู้ต่างๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูรถตู้ตัวหลักๆด้วยว่าแต่ละคันทำอะไรบ้างนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของกันเลยดีกว่าไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
สวัสดีครับผมเก่งนะครับนันทพลขุนอาสาเป็นเจ้าของอู่
ครับ
VAN SERVICE by เก่งตู้ซิ่งควันดำ ครับผม
นะครับแล้วแอบเห็นชื่อของพี่เนี่ยเก่งตู้ซิ่งควันดำมีจับเด็กตรงท้ายด้วยทำไมถึงเป็นชื่อนี้พี่
คือ ไอ้คำว่าจับเด็กคือสมัยก่อนที่เข้ามาอยู่ในวงการนะครับ
อ่าฮะ
คือผมชอบโลโก้ตู้ซิ่งควันดำของพี่ชายคนหนึ่งและเนี่ยเขาไม่ทำต่อ
ครับ อ๋อ
ผมก็เลยไปขออนุญาตขอโลโก้เขาเพื่อที่มาทำต่อผมวิ่งนักเรียนก็เลยเขียนเติมว่าจับเด็กเข้าไปข้างท้าย
ครับ อ๋อ
ครับผม
คือที่มาสมัยก่อนเลยคือพี่ขับรถตู้มาก่อนแล้วก็วิ่งรับนักเรียน
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วไปไงมาไงทำไมถึงมาเป็นอู่สีอย่างนี้ได้พี่
เกิดแรงบันดาลใจจากการแต่งรถเราทำรถเราเองใจอ่ะเรารักรถอยู่แล้วก็เลยลองเคลมด้วยรถตัวเอง
อ๋อรถตัวเองมาเป็นประสบการณ์
ใช่เรา
นะฮะ
ลอง มากับรถตัวเองก่อน
ครับ
เรามีประสบการณ์แล้วเราก็เริ่มมาลองทำรถเพื่อนในกลุ่ม
ครับ
แล้วก็ขยายออกมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ครับ
ก็จนมาเป็นอู่สีแบบนี้
ใช่ครับ
นะครับสำหรับอู่ VAN SERVICE เนี่ยเปิดมานานยังพี่
อู่สีตรงนี้ก็ประมาณ2 ปีกว่า
2 ปีกว่าจริงๆผมก็เจอพี่มางานโชว์รถเนี่ย2
ใช่
ปีแล้วเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมงานปทุมสไตล์เมื่อ2 ปีก่อนเราก็เคยเจอกันแล้ว
ใช่
แล้วก็เมื่อปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าตอนที่มีงานปทุมสไตล์เนี่ยก็ทำอู่แล้ว
ทำแล้วครับ
อ๋อนะครับนี่แล้วรถด้านหลังนี่แต่ละคันต้องบอกเลยว่าสวยๆทั้งนั้นเลยนะนี่โดยเฉพาะคันนี้นี่คันนี้เป็นรถของที่ร้าน
รถประจำตัวเลยครับ
เป็นรถประจำตัวนะครับงั้นเอาไว้ดูที่หลัง
ครับ
เราไปดูรถคันอื่นก่อนดีกว่าคันไหนเป็นรถลูกค้าบ้าง
<laughs> คันนู้นครับ
คันโน้นริมสุดใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับคันนี้นี่เขาเรียกสีอะไรพี่
คันนี้เป็นสีเอฟเฟค
อย่างทำทั้งคันอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่
คันนี้ก็อยู่ประมาณ 60,000 ถึง 75,000
60,000 ถึง 75,000 นะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าสีอะไรพี่มันม่วงไหม
ครับ ม่วงเหลือบเขียว
เพราะว่าเวลาถ้าเกิดตรงไหนที่โดนแสงเข้าไปเต็มๆเนี่ยมันก็จะออกเป็นม่วงเลยแต่ถ้าตรงไหนที่มันมืดๆแบบนี้มันก็จะออกเป็นเขียว
ใช่ครับ จอบเขียว ใช่ครับ
นะครับ
ถ่ายไปเรื่อยๆก็จะเห็นไปหลายๆสีครับ
สวยมากอ่ะ อันนี้คือหน้าเป็นหน้าตัวปี 2013
นี่เป็นหน้า ตาย้อย12 13แต่ใส่กระจัง
ใช่
ventury
อันนี้เปลี่ยนกระจังนะครับ
ครับ
เมื่อก่อนตอนที่ผมขับรถตู้อยู่ผมเคยมีคันหนึ่งผมก็เป็นหน้านี้
อ๋อ
อยากแปลงเป็นหน้าตัว 2014 มาก คือหน้า 2014 คือตัวนู้น
เนี่ยตัวนู้นหน้าที่คือตัวนู้น
คือหน้าของพี่เขาคือ 2014 สมัยนั้นรู้สึกว่าค่าแปลงก็หลายหมื่นอยู่
ถ้าเป็นแท้ก็ 20,000 กว่าบาท
20,000 กว่าบาทนะครับอันนี้เขาเรียกหน้าอะไรพี่
แท้ทั้งชุด
มันเหมือนตัวใหม่ล่าสุดเลยปะ
อันนี้ ใช่ครับเป็นหน้า All New
commuter 2020 2020 ปกติแล้วเนี่ยหน้าเขาจะยาวลงมาเนาะ
ถูกครับเป็นหน้ายาว
แต่อันเนี้ยเราก็เลยแปลงแค่เฉพาะตัวกันชนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ชิ้นไหนมั่งถึงตัวนี้ปะ
ก็
เกี่ยวปะ
จากนี่ถึงนี่เลยครับ
อ๋อมันเป็นชิ้นเดียวกันเหรอครับอ๋อ
ชิ้นเดียวกันทั้งอันเลย
อันนี้เป็นของที่ไหนพี่คันชน
ของพี่โอโตด้าครับ
อ๋อของโทด้านะครับ
ใช่ครับ
แล้วอย่างคันนี้เขาเรียกสีอะไรพี่
พี่โอเขาเขียวเหลือบทอง
เขียวเหลือบทองนะครับ อย่างคันนี้นี่ราคาอยู่เท่าไหร่พี่สีแบบนี้
ถ้าทำสีทั้งคันก็120,000ครับ
120,000 มันแตกต่างกันยังไง
สีอย่างเดียว มันอยู่ที่เอฟเฟกต์ของสีอันนี้มันจะออกหลายสี
อ๋อ
ครับ
แต่อันนี้มันดูสว่างกว่าอันนี้มันแค่2สีเอง
อันนี้แค่2สีอันนู้นหลายสีคันนี้สีลิตรละ12,000นะครับ
นะครับ โอ้โหค่าสีอันนี้คือต้นทุนก็ลิตรละ12,000 แล้วโอ้โห
ใช่ค่าสี ลิตรละ 12,000ครับ
อลังการ แล้วมันเกี่ยวไหมพี่ว่าอย่างเงี้ยมันมีชุด part อย่างเงี้ยเขามี skirt รอบคันกับอันเนี้ยไม่มี skirt เกี่ยวไหมว่าราคาจะแตกต่างกัน
ก็มันจะตีเหมารวมอยู่ในชุดอยู่แล้ว
อ๋อ
อันนี้เขามี skirt นะแต่เขาเพิ่งไปแตกมา
ไปถอดออกอ๋อ
เนี่ยมันแตกมา ก็ทำเคลมไปแล้วแต่ยังไม่มีคิวทำให้ลูกค้า
ครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวขอดูภายในคันนี้หน่อยดีกว่าพี่
ได้ครับ
นี่ภายในคันนี้ก็สวยเลยนะ
ครับ
นี่เขาเรียกหลังคาอะไรพี่
คา VIP ครับของ
VIP
พี่ทวนพัทเทพครับ
อ๋อ แล้วเบาะอันนี้เป็นเบาะญี่ปุ่น
เบาะญี่ปุ่นครับเบาะหุ่นยนต์
เบาะหุ่นยนต์
เบาะ 8
ก็จะใช้กันแบบนี้เยอะเป็นเบาะ8 ที่นั่งนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้มันหมุนได้ปะ
หมุนได้ครับ
ปกติมันก็จะหมุนแบบหันหน้าเข้าไปคุยกันแบบนู้นใช่ไหม
ใช่ครับหมุนได้หมดเลย
นี่แล้วก็ด้านข้างก็จะมีที่วางแก้ว
ใช่ครับ
นะครับด้านล่างก็มีเหมือนเป็นตู้โชว์
ใช่ครับ
นะครับ
บาร์เหล้า
สวยมาก อย่างสีพวกนี้นี่ทำยากไหมพี่
ถามว่าทำยากไหมคือเราก็ลองผิดลองถูกจนทำง่ายแล้วไง
<laughs> ใช่ไหม
ถูกครับผมทำธุรกิจเนี่ยประมาณ7 ปีกว่าแล้ว
7 ปีครับ
สมัยก่อนผมก็รับเคม
อ่า
นะครับเพราะผมก็ส่งอู่พักพวกอู่นู้นอู่นี้อู่นั้นทำสี
อ่า
นะครับอันนี้บอกเบื้องหลังเลย
อ่า
ส่งอู่นี้นะทำสีแต่พอเรามาศึกษาเรื่องสีมานู่นนี่นั่นจริงๆแล้ว
ครับ
ถ้าเราอยากจะโต
อ่า
ทำเป็นอู่ของตัวเองดีกว่า
งานของพี่เขาอะคือค่อนข้างที่ละเอียดมากเดี๋ยวดูคันนี้ดีกว่าคันนี้เนี่ยกำลังทำสีอยู่
ครับ
นะครับ นี่ดูดิอย่างตามในรอยต่างๆอะ คือเก็บหมดเลยอะอย่างนี้ต้องรื้อทำหมดเลยอย่างเงี้ยพี่
รถคันนี้เป็นรถอุบัติเหตุมาคันนี้เปลี่ยนเสานะครับ
ครับ เสาตรงไหนครับ
ขวาคนขับ
ก็คือเสาตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับขับตรงนี้ครับ
ครับ
เลาะเสาฝั่งหนึ่ง
โอ้แสดงว่าชนเยอะเลย
ก็ชนหัวสะพานมา
ครับ
แล้วก็ลูกค้าก็บอกว่าอยากได้สีเทาลัมโบถ้าทำเทาลัมโบไปก็เหมือนคนอื่นเขา
เยอะตอนนี้เยอะมาก
ครับผมก็เลยทำเทาลัมโบมุกม่วง
ครับอ๋ออันนี้คือเทาแลมโบมุกม่วง
มาใส่คันนี้ ใช่ครับคันนี้เทาลัมโบมุกม่วง
แต่สีมันจะออกเป็นม่วงเลยนะ
มองหน้าข้างจะเป็นม่วง
อ่า
ถ้ามองหน้าตรงจะออกเป็นเทา
อ๋อ
เพราะว่าด้วยเอฟเฟกต์ของ
ครับ
สีมุก
ฮะ
ถ้ามองหน้าข้างมันจะกลายเป็นสีม่วง
อ๋อนี่แล้วร่องรอยตรงนี้คือพี่เขาอะขัดให้เราดู
ขัดให้ดูครับ
ขัดให้ดูนะจริงๆแล้วอะต้องบอกเลยว่าปกติถ้าอู่ทั่วๆไปอะเวลาทำสีอะทำสีเสร็จปุ๊บเขาก็ลงแลกเกอร์
ครับ
แล้วก็ขัดให้มันเงาเลย
ปันเงาเลย
ใช่ไหมแต่อันนี้พี่เขาจะมีเทคนิคของพี่เขา
ใช่ครับ เป็นเทคนิคพิเศษของทางอู่ครับ
อันนี้พี่ก็ทำให้ดูแต่เราไม่บอก
<laughs> อยากรู้เข้ามาดูครับ <laughs> ครับผม
อันนี้คือ ใช่ไหม อันนี้คือเทามุกม่วงนะครับ
เทามุกม่วงครับเทาลัมโบมุกม่วง
จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเวลามันออกแดดอ่ะมุกจอกชัดมาก
ชัดมากครับสีนี้ก็แพงแพงตรงมันมีเทคนิคพิเศษของมุกเม็ดใหญ่เข้าไป
นะครับ ครับ อย่างนี้ดีกว่าคันนี้ถ้าเกิดเสร็จอ่ะเดี๋ยวพี่ตามผมได้ดีกว่า
ได้ครับ
รอให้สีเสร็จเรียบร้อยทั้งคัน
ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะมาถ่ายแล้วเดี๋ยวจะไปหาแบบตรงไหนที่มันเป็นแดดๆเราจะได้ทำให้เพื่อนๆอ่ะได้เห็นชัดๆว่า
ใช่ ได้เห็นว่ามุกมันเป็นยังไง
สำหรับคันนี้ ใช่ใช่เป็นยังไงโอเคถ้างั้นเดี๋ยวมาดูคันนี้กันดีกว่า
ได้ครับ ได้ครับเชิญครับ
รถของทางอู่เลยนะครับ
<laughs>
นี่อันนี้เป็นรถเป็นปีอะไรพี่จริงๆแล้ว
ปี 09 ตัวแรกเลยครับผมแรก
อันนี้ก็คือแปลงหน้า
แปลงหน้าครับ
นะครับอันนี้เป็นหน้า 2004 ใช่ไหมครับ
14 ใช่ครับ แต่ใส่
หน้าก็จะเป็นแบบประมาณนี้
ไฟลูกแก้วแล้วก็กระจัง ventury
ครับอันนี้สีอะไรพี่
สีเอฟเฟคเหมือนกัน
เป็นแบบนี้ปะ
ตัวนี้จะแค่ลิตรละหมื่นยังไม่ถึงตัวนู้นตัวนู้นจะลิตรละ12,000
อ๋ออันนู้นคือแพงสุด
ใช่ครับ
ครับ
ตัวนี้ลิตรละหมื่น
อันนี้ทำทั้งคันประมาณเท่าไหร่พี่
คันนี้ก็100,000
ผมว่าสีเนี้ยมันเป็นสีที่พอทำแล้วมันดูขึ้นมากเลยนะ
ใช่ครับ บางคนอาจจะบอกว่า100,000แพง
ครับ
แต่รายละเอียดข้างในถ้ามาสัมผัสกับผมจริงๆแล้วจะรู้ว่ากำไรผมแทบไม่เหลือ นะครับ
<laughs> เอาจริงๆรถตู้อ่ะพื้นที่ของเนื้อสีอ่ะมันก็เยอะกว่ารถทั่วๆไปแล้ว
ใช่ครับพื้นที่มันใหญ่ค่าแรงก็เยอะ
นะครับ ใช่
แถมสีก็ใช้เยอะ และอีกอย่างที่สำคัญคือแลกเกอร์ที่เราใส่ลงไป
ครับ
บางคนใส่ใจไม่เหมือนกัน
ครับ
ผมโตด้วยการทำรถตัวเองเรามีรถ
ครับ
เราชอบแต่งรถก็เลยมาเจอณจุดนี้
เลยทำออกมาซะดีเลยผมต้องบอกเลยว่าแต่ละจุดแต่ละจุดอะตามมุมตามหลืบต่างๆคือพี่ก็เก็บแล้วก็ใส่ใจมากแล้วก็ที่สำคัญอะอย่างที่พี่ก็บอกในเรื่องของแลกเกอร์เรื่องของเทคนิคการขัดอะของพี่เขาว่าขั้นตอนเยอะมากมันทำให้สีที่ออกมาเนี่ยมันเลยไม่เหมือนที่อื่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมดูแล้วคือแบบเรื่องของความฉ่ำเรื่องของความเงาคือมันพิเศษจริงๆอะ
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคในการทำใช่ไหม
เฉพาะบุคคลครับ
<laughs> นะครับแล้วอย่างคันนี้เห็นบอกว่าเป็นรถแข่ง
ใช่ครับ
อันนี้แข่งรุ่นอะไรพี่
อันนี้เป็นรุ่นฝาหน้าสัมพันธ์
เป็นรถตู้ฝาหน้า 3,000
ใช่ครับ
ใช่ไหมอันนี้เวลาทำไว้ที่เท่าไหร่พี่
อันนี้เวลาดีสุดผมที่ผมทำไว้ 13.0 นะครับ 402 เมตร
ครับ โอ้ 13.0 สนามคลอง 5เนี่ยนะ
ของ5ครับ
13.0 เร็วมากอันนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์
เครื่อง 1 KD
เป็น 1 KD คือเครื่อง 3,000
ใช่ครับ
ขอดูเครื่องได้ไหมพี่
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูเครื่องกันดีกว่า แล้วก็นี่นะครับอันนี้คือเป็นสภาพภายในของรถแข่ง ใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือไล่เบาเราต้องการให้มันเบา
ไล่เบาครับ ใช่ครับ
น้ำหนักตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่พี่สำหรับคันนี้
ตัน7
ตัน 7นะครับข้างหลังคือหมดเลยแต่พื้นนี่ยังเป็นพื้นเดิมอยู่ใช่ไหมพี่
กว่า พื้นเดิมไม่ได้เลาะครับ
ไม่ได้เลาะไม่ได้อะไรเลย
ยังรักษา สภาพเดิมอยู่
ใช่ไหมโลบานี่ไม่ต้องมีอ่ะพี่อันนี้จริงๆแล้ว
รุ่นนี้เขาไม่บังคับครับ
อ๋อไม่บังคับ
ครับ
เพราะจริงๆเป็นรุ่นแค่เทอร์โบ 3,000 มันก็ยังไม่ได้รุนแรงมากแต่ดูจากเวลาแล้วโอ้ไม่ธรรมดานะครับอันนี้เป็นถังน้ำมันเหรอพี่
ใช่ครับ ถังน้ำมันครับมีถัง A
ถัง A อันนี้ใช่ไหม
ครับนี่ถัง A
นะครับและอันนี้ปั๊มติ๊ก
อันนี้กอง
ออกองอปั๊มติ๊กอยู่นู่น
ปั๊มติ๊กใช่ครับ
แล้วอย่างอันนี้เกียร์มันเกียร์อะไรพี่
เกียร์ manual ครับ
เป็นเกียร์ของมันเลยปะ
เกียร์ของรถตู้เลยครับ
อ๋อ นี่อันนี้สภาพภายในรถตู้บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นแบบรื้อโล่งๆแบบนี้เพราะจะเห็นแบบสวยๆแบบตะกี้
ใช่ครับ
นะครับมาโอเคดังนั้นเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กัน อันนี้คือเครื่อง 1KD ก็คือเครื่อง
เครื่อง 3,000 ครับ
3,000 เป็นตัวเดียวกับพวกวีโก้พวก Fortuner
ตัวเดียวหมดเลยครับ
นะครับอันนี้ทำเครื่องที่ไหนพี่
ช่างตั้มมอนเตอร์ดีเซลครับ
อ๋อพี่ตั้มเหรออ๋อนี่ผลงานของพี่ตั้มนั่นเองคือจริงๆอันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นเครื่องรถแข่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลยสภาพหน้าตาพี่ก็ไม่ได้เก็บอะไรเพราะรถตู้ไม่ได้โชว์ด้วยปกติก็จะปิดอยู่อย่างนี้
ใช่ รถตู้มันจะอยู่ข้างในถ้าจะเป็นพวกวีโก้อะไรจะเก็บห้องเครื่องโชว์สวยๆครับ
ใช่ ใช่อย่างอันนี้ก็ต้องมีปั๊มโยงใช่ไหม
นี่ปั๊มโยงของน้าแจ็คบางยะแพรกครับ
อ๋อ โอ้โห แล้วอย่างพวกไส้ด้านในพี่
ใต้ด้านในก็ modify โดยช่างตั้มมอนเตอร์ดีเซลหมดเลยใช่ครับ
หมดเลยเหมือนกัน นะครับสุดยอดโอเค นี่ แล้วก็เห็นอย่างฝั่งนู้นเนี่ยเราก็จะมีเป็นห้องอบใช่ไหมพี่
ใช่ห้องออฟ
เดี๋ยวไปดูตู้อบกันดีกว่านี่แล้วก็ดูทรงคันนี้ครับ โอ้โหพี่อันนี้คือใช้ถุงลมปะ
รถดิบครับ
รถดิบ
ครับ
โอ้ยเตี้ยมากอันนี้ล้อขอบเท่าไหร่ครับ
ขอบ20ครับ
ขอบ20อันนี้ล้อ W Work
W ครับ X Tab
โอ้โหสวยมาก ยางเท่าไหร่ครับพี่
235 35
โอ้โห2 3 5 3 5 20ดูความบาง ดูมือของ บางจัดแล้วโหลดดิบเลย
ตัวดิบครับ
อย่างนี้ไม่ติดเหรอติดไหม
นิดนึง
โอ้พอดีเป๊ะเลยอ่ะนี่มาดูตรงนี้
<laughs> เข้ามาดูด้านในครับ
โอ้โห พอดีเป๊ะเลยอันนี้ต้องตัดป่ะพี่
ไม่ได้ตัดครับ
โอ้ยลงมาพอดีแบบไม่ต้องตัดเลยด้วย
ครับเพราะว่า เราไม่ได้มาวิ่งกันบนท้องถนน
ครับ
ถ้าวิ่งบนท้องถนนจริงๆก็ต้องตัด
อย่างคันนี้จริงๆเน้นเอาไว้แข่งกับเอาไว้โชว์
ใช่ไว้แข่งกับไว้โชว์อย่างเดียวเลยครับ
นะครับโหสวยมากแล้วเบรกเป็นเบรกอะไรพี่
3U ครับ
นี่เบรก 3U นะครับ
3U จาน355กัดลายแอนเดส
อย่างข้างหน้านี่เวลาโหลดยังไงพี่
ขัน torsion bar
อ๋ออันนี้มันเป็น torsion bar อยู่
ใช่ครับ
ก็ขัดขันจนเตี้ยได้ขนาดนี้เลย
ใช่ครับก็คลายออกแทบหมด
<laughs> นะครับนี่แล้วก็ดูข้างหลังครับ เป๊ะมาก สุดยอด ล้อหน้าหลังกว้างเท่ากันนะพี่เท่ากันเลย
เท่ากันครับ
อันนี้ไม่ต้องลองอะไรเลยมันแสดงว่ามันเป็นออฟเซ็ตสำหรับรถตู้นี่โดยเฉพาะเลย <laughs> พอดีเป๊ะเลยนะ
<laughs> มันไม่ล้นครับ
เนาะไม่ล้นแล้วก็พอดีแบบพอดีเลยอ่ะไปถ้างั้นเดี๋ยวไปดูห้องอบสีกันนะครับไหนๆเรามาแล้วอย่างที่บอกนอกจากเรื่องของความบันเทิงเรื่องของรถแล้วเนี่ยเราจะต้องมาหาความรู้ให้เพื่อนๆชมด้วยนะครับอย่างนี้ห้องอบเห็นบอกว่าราคาหลายแสน
520,000
520,000นะครับอย่างห้องอบเนี่ยจริงๆคือผมเห็นแบบเนี้ยผมก็นึกว่าตีเป็นห้องขึ้นมาได้ใส่ไฟใส่อะไรเองอย่างเงี้ยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
มันแตกต่างกับห้องที่เราทำขึ้นมาเองยังไงพี่
มันแตกต่างคือว่าอันเนี้ยมันจะแยกระบบนะครับระบบแสงสว่างคือแสงสว่างในห้อง
ครับ
แล้วก็แสงสว่างของอินฟราเรด
อ๋อมีอินฟราเรดต่างหาก
ที่อยู่
ไอที่ดำๆนี้ใช่ไหม
ใช่เนี่ยครับ
อ๋อนี่คือเป็นอินฟราเรด
นี่คือจะเป็นอินฟราเรด
ใช้เพียบเลย
มันจะแยกซ้ายขวากับหน้าได้
ครับ อ๋อ
เนี่ยจะมี
อินฟราเรดนี่เอาไว้ทำอะไรพี่
ไว้อบสมมุติว่า
อบให้สีมันแห้งอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
บางทีอุณหภูมิมันเย็นหรือว่าฝนมันตกเนี่ย
ครับ
เราพ่นแล้วอุณหภูมิเราคิดว่าอุณหภูมิมันจะไม่ได้ เราก็ต้อง
อ๋อเปิดอินฟราเรดช่วย
ใช้อินฟราเรดช่วยเพื่อไล่ความชื้น
ครับ
ที่มันต่างจากห้องทั่วไปคือมันจะมีมอเตอร์10แรงอยู่2ตัว
เอาไว้ทำอะไรพี่
ตัวแรกคือดันอากาศจากข้างบน ลงมาข้างล่าง
ครับ
และตัวที่2คือเอาอากาศจากข้างล่างออกสู่ภายนอก
อันนี้เอาไว้ทำอะไรพี่
เอาไว้สำหรับว่าเวลาเราพ่นสีนะครับ
ครับ
พ่นสีปกติมันจะต้องฟุ้งขึ้นข้างบน
อ๋อคือด้วยปกติแล้วเนี่ยสีเนี่ยมันจะฟุ้งแล้วลอยตัวขึ้น
แต่พอ ใช่มันจะฟุ้งลอยตัวขึ้นเราเป็นพ่นห้องทั่วไปเราไม่มีมอเตอร์ที่จะอัดอากาศลงเนี่ย
ครับ ครับ
เวลาเราพ่นเสร็จ ไอ้สีที่ละอองที่มันฟุ้งบนเนี่ยมันก็จะกลับมาลงมาเกาะเหมือนเดิม
อ๋อโอ้โหอันนี้ลึกซึ้ง
ครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวนี้ปุ๊บมันก็จะดูดออกไปเลย
ครับ ใช่ไหมใช่ไหม
และอีกอย่างหนึ่งคือมันเราสามารถที่จะคุมลมได้
ลมนี่คือ
ถ้าเกิดเราพ่นข้างนอกเงี้ยพ่นนอกห้องอะลมมันก็จะโชยมันทำให้บางถ้าลมแรงเราก็จะทำให้เปลืองสีได้
อ๋อ แล้วก็ควบคุมสีไม่ได้
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือควบคุมทิศทางสีได้เรื่องลมเรื่องอะไรคือนิ่งเลย
ก็คุมได้หมดเลย ครับ
นะครับ
กันแมลงกันฝุ่นกันอะไรได้หมด
ครับ โอ้โหสุดยอดแล้วอย่างที่บอกแค่ราคาค่าห้องนี่ก็500,000 กว่าบาทแล้ว
520,000ครับ
นะครับแล้วสิ่งสำคัญในการพ่นสีมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมพี่
ก็มีกาพ่นสี
กาพ่นสีอันนี้พี่เขาเตรียมไว้แล้วอันนี้ทำไมมันถึงต้องมีเยอะขนาดนี้ด้วยพี่
ในรถคันหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันอาจจะมีการพ่นหลายแบบขึ้นมา
อ๋อก็เลยต้องมีเยอะกันขนาดนี้เลยจริงๆรถคันหนึ่งก็อาจจะต้องใช้กาทุกประเภทแบบนี้เลย
ใช่ครับ เป็นบางคัน
เป็นบางคัน
ใช่ครับ
นะครับแล้วอย่างแต่ละตัวมันทำงานยังไงบ้างพี่อย่างตัวนี้
ตัวนี้สำหรับพ่นพื้น
พ่นพื้นคือรองพื้นเหรอ
ใช่สีรองพื้น
ใช่ไหม นี่ แล้วทำไมมันต้องเลือกแบบนี้พี่ ที่พ่นรองพื้น
คือพ่นรองพื้นคือ ไม่จำเป็นต้องละเอียดเยอะ และไม่จำเป็นต้องแพง
อ๋อ
เพราะมันจะสมบุกสมบัน
ครับอย่างนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
ตัวนี้ก็ไม่เกินพันครับ
อ๋อ อย่างนี้คือพ่นสีพื้นรองพื้นนะครับแล้วปกติแล้วนอกจากสีรองพื้นตัวนี้มันสามารถที่จะพ่นอะไรได้อีกมั้งพี่
ครับ ก็ถ้าเป็นบางคนทั่วไปเขาก็อาจจะไปพ่นสีจริงได้เลย
เหรอ
ใช่ครับบางคนนะครับบางคนแล้วแต่ความถนัด
อ๋อแล้วแต่ใช่ไหม
แล้วแต่บางคนเขาจะปรับเข้าหากับสีเนื้อสีนั้นยังไงใช่
ครับแล้วอย่างนี้สมมติอย่างผมทำมอไซค์
ครับ
ผมทำแค่โครงมอเตอร์ไซค์หรือว่าทำแบบพวกงานไม้งานอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
ครับอย่างนี้ใช้ได้เลยครับ
ก็คือใช้แบบนี้ได้เลย
ใช่ครับ
อ๋อ เนาะก็อย่างที่บอกว่าแต่ละตัวมีความสามารถไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อย่างสมมติถ้าเราแบบทำงาน DIY ทำเล็กๆน้อยๆอันนี้ราคาที่บอกว่าราคาแบบ
พอจับต้องได้
ไม่ถึงพันหลักพันนิดๆก็คือใช้แบบนี้ได้เลย
ใช่ มันซื้อมาใช้แล้ววางไว้นานๆแล้วค่อยเก็บมาใช้มันก็ไม่เสียดาย
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับประมาณนั้น
ราคามันไม่แพงมากนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวมาไล่ตัวถัดไปอย่างอันนี้เอาไว้ทำอะไรพี่
เก็บขอบ
เก็บขอบ
ใช่เพราะว่าถ้วยจะเล็ก
อ๋อก็คือใส่สีไม่ต้องเยอะเก็บรายละเอียด
ใช่ครับแล้วบางทีเราเข้าซอกแล้วถ้าเกิดเป็นถ้วยใหญ่มันเข้าไม่ได้
อ๋อ
เราก็ต้องใช้แบบนี้เข้าไป
อันนี้ก็จะตัวเล็ก
ใช่ครับ
แล้วอย่างในเรื่องของแรงดันหรือว่าในเรื่องของการกระจายอะไรแบบนี้พี่อันนี้กับอันนี้อันไหนดีกว่ากัน
ตัวนี้ครับ
อันนี้ก็จะดีกว่าละเอียดกว่า
ดีกว่าใช่ครับ
ใช่ไหมนี่มันมีตัวปรับเพียบเลยอันนี้มันปรับอะไรบ้างพี่
ก็มีลมกับสี
ลมคืออันนี้ปะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าอันนี้ผมดูได้เลยว่าลมมันต้องขึ้นไปตรงนี้ <laughs> ใช่ไหมสีก็ต้องเป็นอันนี้แน่ๆเลยใช่ไหมนี่
ครับ ครับ
นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้อันนี้เป็นหัวมันถอดล้างได้
ล้างได้ครับ
นะครับ นี่แล้วอย่างตัวอื่นๆนะพี่อย่างอันนี้เห็นอันนี้น่าจะเป็นตัวที่ใช้ประจำแน่ๆ
ใช่ครับ
ใช้พ่นสีอะไรบ้างแบบนี้
ก็เวลาสีทั่วไปอาบน้ำสีเดิมอะไรเงี้ยก็จะเป็นประเภทนี้เลยครับ
อ๋อคือถ้าเป็นพวกรถสีเดิมรถ standard อย่างรถบ้านรถอะไรก็คือใช้สีแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ ตัวนี้เลยครับ
อ๋อ แสดงว่าสำหรับ2ตัวนี้เนี่ย ต้องเอาไว้สำหรับพ่นแบบพวกสีพิเศษแน่เลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมเดาแล้วไม่มีผิดนะครับนี่เพราะหน้าตามันคือสวยงามกว่าตัวอื่นด้วยนะ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วมันมีความแตกต่างยังไงอีกพี่สำหรับ2ตัวนี้
ตัวนี้ไว้สำหรับพ่นสีพิเศษอย่างพวกสีเอฟเฟกต์สีแก้วสีมุกสีอะไรพวกนี้ครับ
ครับ เรียกได้ง่ายๆว่าอย่างรถที่เราถ่ายมาเนี่ยส่วนใหญ่ที่จะใช้ตัวนี้พ่น
ผมใช้ตัวนี้เป็นหลัก
ตัวนี้เลยเหรอ
ใช่ตัว
มันแตกต่างยังไงพี่
นี้จะเป็นระบบ HVLP
ครับมันคืออะไรพี่ HVLP
High Volume Low Pressure มันดีตรงที่ว่าถ้าเราใช้ในระดับปริมาณแรงดันลมเท่ากัน
ครับ
เราสามารถปรับสีให้มันออกเยอะ
สีเอฟเฟกต์แบบนี้มันต้องใช้ปริมาณสีที่เยอะใช่ไหมพี่
อยู่ที่ช่างกับอยู่ที่หน้างานว่าหน้างานตรงนั้นน่ะเราจะปรับเข้าหามันยังไง
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะปรับณขนาดนี้แล้วมันจะใช้ได้ทั้งคันเลย
อ๋อแต่ละส่วนก็ไม่เหมือนกัน
บางทีมันเป็นที่บางจุด เป็นมุมเป็นขอบเป็นตัวถังอะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้เทคนิคในการปรับเข้าหาด้วย
ครับอ๋อโหนี่นะครับแค่เฉพาะตัวกาพ่นสีเนี่ย
นะครับประมาณนี้ ครับ
ก็ต้องมีแยกย่อยแยก detail รายละเอียดแบบนี้แล้ว
ครับ
โอ้โหถึงบอกว่าจริงๆสำหรับงานสีอ่ะดูดิห้องพ่นสีแบบนี้เนี่ยราคาก็ 500,000 กว่าแล้ว
ใช่ครับ
นะครับนี่แล้วก็อุปกรณ์พวกชุดพวกนี้อีกนี่ก็หลายหมื่นนะใช่ไหมแล้วอย่างนี้เวลาดูแลรักษายังไงบ้างพี่
ก็ ต้องล้างทุกครั้งหลังใช้
ล้างนี่คือล้างทั้งตัวกระบอกทั้งตัวหัวมัน
แล้วก็หัวใช่ครับทำความสะอาดตลอดครับ
ใช่ไหม พอนี่คือ
แล้วก็รักษาให้ดี
ใหม่นะจริงๆแล้วเนี่ยกาพ่นสีของ Aeropro เนี่ยผมก็เคยเห็นมาแล้วรอบหนึ่งนะผมเคยไปที่ธีรวัตรเครื่องอัดลมมาแล้วรอบหนึ่งนะครับเขาก็จะมีกาพ่นสีค่อนข้างเยอะแต่ว่าไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากพวกกาพ่นสีเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมีพวกเครื่องมือลมด้วย
อ๋อ ใช่ครับ
ใช่ไหมนะครับนี่แล้วทำไมพี่ถึงเลือกใช้เป็นตัวของ Aeropro แบบนี้พี่
ก็คุณภาพ
ครับ
โอเคแล้วก็ราคาพอจับต้องได้
ก็คือใช้มาตลอดเลยตัวนี้
ใช้มาตลอดครับ
นะครับแล้วอย่างถ้าสมมุติใครสนใจที่จะแบบหาซื้อหรือว่าหาข้อมูลสามารถหาข้อมูลได้ที่ไหนพี่
ก็ในเพจ Aeropro Thailand เลยครับ
ครับ โอเคนี่นะครับสำหรับใครที่อยากจะหาข้อมูลก็เข้าไปหาข้อมูลได้ที่เพจ Aeropro Thailand
ใช่ครับ
นะครับนี่ก็อันนี้เรื่องของการพ่นสีสำหรับใครที่สนใจที่จะเอารถเข้ามาทำสีหรือว่าจะเอาเข้ามาตกแต่งอะไรแบบนี้พี่สามารถติดต่อที่ได้ที่ไหน
ก็ผมมีเพจร้านนะครับ
ครับ
VSC Van Service Color Garage นะครับ
ครับ
แล้วก็ Facebook ส่วนตัวก็ตู้ซิ่ง ควันดำ จับเด็กครับ
นะครับโอเคก็วันนี้จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราอ่ะมา ดูรถตู้มาดูเรื่องของสีนะครับแล้วก็พามาดูอู่สีนะครับวันนี้เนี่ยก็เลยมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับการทำสีนะครับมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับก็จากนี้ไปจริงๆแล้วเดี๋ยวเวลาเราไปรีวิวรถหรืออะไรแบบนี้เราจะพยายามหาความรู้หาข้อมูลนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยจะได้ความรู้ได้ข้อมูลไปด้วยนะครับโอเคก็วันนี้ครับต้องขอบคุณพี่เก่งมาก
ขอบคุณครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวก็ถ้าเกิดมีรถเจ๋งๆนะพี่
ครับ
ติดต่อมา
ได้ครับ
เดี๋ยวเรามาเก็บรถตู้ไปฝากเพื่อนๆอีกนะครับ
มีแน่นอนครับ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับเราสองคนลากันไปก่อน
<laughs> ครับผม
นะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็ฝากพี่เก่งนะครับฝาก Aeropro ด้วยโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ